มา
มาลุ้นกัน
มาลุ้นกันใครจะเป็นผู้โชคดี
พวกไว้ก็ยังดี
โชคดีหรือโชคร้าย
โชคดี
โชคดีใช่ไหมอ่ะมาซูมนักเรียนออกมาเติมเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับอ่ะมาทบทวนการเปรียบเทียบ ตรงนี้ขั้นตอนแรกเราต้องเติมเอ้ยไม่ใช่โทษเราต้องดูอะไรก่อนคะหาอะไรก่อน
ตัวที่เหมือนกัน
อ่ะเก่งมากค่ะขั้นตอนแรกหาตัวที่เหมือนกันจากนั้นไปดูตัวที่ไม่เหมือนกัน <coughs> ถ้าเป็นตัวตั้ง ถ้าตัวตั้งมีค่ามากคำตอบก็จะมากตามใช่ไหมคะ ถ้า ตัวหารถ้าตัวหารมากจะมีค่าน้อยตัวหารน้อยจะมีค่า มากอ่ะซูม
เก้าเลขที่สอง
เดี๋ยวนะ ปึ๊บ
เก้าเลขที่สอง
ผู้ที่โชคดีคือหมายเลขที่สิบหก
สิบ
ใครอ่ะ อ่า จะเล่าให้ฟังนะ มาค่ะ เลขที่สิบหกจะออกมาตอบเติมเครื่องหมายลงไป อะไรอ่ะอะไรอ่ะเอา เอาเข้าป้านนั่งลงค่ะ อ่ะมาเพื่อนตอบถูกหรือผิด อ่ะขั้นตอนแรกอะไรเหมือนกันตัวตั้งหรือตัวหารเหมือนกัน ตัวตั้งหรือตัวหารเหมือนกัน ตัวตั้งเหมือนกันไปดูตัวหารหารมากได้ น้อย เพราะฉะนั้นเติมเครื่องหมายอะไรคะ น้อยกว่าข้อที่ตอบน้อยกว่าค่ะ หารมากได้น้อยไงตัวหารมากได้น้อยเพราะว่าแปดมากกว่าห้า ต่อมาคนที่สองสุ่ม
แต่รู้ว่าเก้าเลขที่สอง
คนที่โชคดีคือหมายเลขที่ สิบสอง มา อ่าคุณชาลิสาคนสวยมาเติม อ่าข้อสองเพื่อนตอบถูกหรือตอบผิด ผิดอ่ะทำไมถึงผิดคะ มันต้องเติมเครื่องหมายอะไร เอา
ดูเขาผิด
ดูข้อผิดเหรอเอาดูดูด้วยดูด้วยเติมอะไร
นาเดีย ดามิว
อ่าเอาดูไหมดูไหม เพื่อนตอบถูกหรือยัง
ถูกแล้ว
อะไรเหมือนกัน เลขสามเหมือนกันตัวตั้งเหมือนกันไปดูตัวหารตัวหาร บางคนดูครึ่งอาจจะไม่เข้าใจคูณไขว้ไปเลยก็ได้อะคูณไขว้หกคูณสองได้ หกคูณสองเท่าไหร่สิบสอง สี่คูณสามได้สิบสองสิบสองเท่ากับสิบสองไหมคะเท่ากันตัวข้างหน้าเหมือนกันเพราะฉะนั้นตอบว่าเท่ากับอ่ะต่อไปคนที่สาม
ไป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  ยี่สิบแปด
ยี่สิบสี่ใครอ่ะ
ยี่สิบสี่ค่ะ ยี่สิบสี่ ยี่สิบ
มีไหมมายี่สิบสี่ อ่ะนะพอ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 
ตามดี
อะไร
เขาบอกว่าเขาไม่เห็น
อ่ะ ดูดีๆนะคะ
โอ้ย ข้อนี้ก็
มาเพื่อนตอบถูกหรือผิด ไหนใครคิดว่าถูกยกมือ ใครคิดว่าผิดยกมือ อ่ะอะไรเหมือนกัน
ถูกดิ
อะไรเหมือนกัน
เศษหนึ่งส่วนสามครับ
ตัวหารเหมือนกัน ไปดูที่ตัวตั้งตัวตั้งมากก็จะมีค่ามากตัวตั้งน้อยก็จะมีค่าน้อยเศษสี่ส่วนสิบเอ็ดมากกว่าหรือน้อยกว่าเศษเจ็ดส่วน
น้อยกว่า
คุณครูเขียนผิดไหมนี่ ไม่ใช่ไหม เศษเจ็ดส่วนสิบเหรอคะ
ไม่
เศษสี่ส่วนสิบเอ็ดใช่ไหม อ่ะเราจะมาดูว่าไหนมากกว่ากันนะคะอ่ะคูณไขว้ไปเลยสิบเอ็ดคูณสี่ได้ เฮ้ยสิบคูณสี่ได้สี่สิบ สิบเอ็ดคูณเจ็ดได้ เจ็ดสิบ ถ้าน้อยก็น้อยตามถ้ามากก็มากตามเพราะฉะนั้นเพื่อนตอบถูกหรือผิด ถูกเพราะว่าตัวตั้งไงโอเคปรบมือให้วลิสาหน่อย อ่ะคนต่อไป
โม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 